นี่พี่น้องหมอชอนจะมาขุดเอาหน่อไม้นี่เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว อันนี้มันมีสามนอนี่เห็นนั่นตัวนั้นนอใหญ่พี่น้อง ตัวนี้นอน้อยสองหอสองนอคู่กันพี่ลี่อยู่นี่เดี๋ยวหมอชอนจะขุดนอหน่อย สองนอนี่ก่อนโอ้ยมันเกิดมาเป็นคู่กันพี่น้อง นี่ โอ้ยเขาเอิ้นหน่อไม้นางดินหรือเปล่าหน่อไม้นางดินพี่น้อง พูนโอ้ยดินกับเหนียวแห้งพี่น้อง นี่ เสียไปแกงกินโอ้ยขาวจันขาวจั่วเลยพี่น้องนี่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  แล้วจะให้เบิ่งนอมันพี่น้องบุ้ย เลิกแท้ๆได้พี่น้องนี่ขุดเอาเลิกเลิกมันถึงยังอ่อนอยู่ได้พี่น้อง นี่ เออจังไดจะเกิดมาเป็นคู่กันเนาะหน่อไม้ก็ได้ อืม ขุดต้องขุดลงไปเลิกๆแต่ว่าดินมันเหนียวพี่น้องคอยคอยเอาดินขึ้นก่อนจังสับ มันสั่นมันจะบ่ได้อันว่างอ่อนมันได้พี่น้อง นี่ นี่ดินเหนียวแห้ง นี่ โอ้ย ยังสับโอ้ย ได้ละพี่น้องโอ้ยเมื่อแห้งเมื่อแห้งพูดพูดพูด น้ำนอบางไงนึงนี่สองนอนี่ มันดินมันเหนียวพี่น้องโอ้ยเพื่อเพิ่นสิขุดได้เนาะ กระดานมาขุดอยู่ต้นของเจ้าของได้นี่ พุ่นน่ะ เพื่อสิขุดมาได้